สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกอีก เช่นเคยครับผมนะครับพามาชมรถอีแตนมือสองครับ ราคาสบายกระเป๋าครับผม คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เจ้าพลังครับผม ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า ขีด แอล ครับผม ยันมะ นะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็หายากกันนะครับ เป็นเครื่องรุ่น สมัยแต่ก่อนครับผม แต่สภาพก็ยังอยู่ดีครับผม ยังสวยอยู่นะ กรอบอุปกรณ์อะไรครบหมดครับผม นี่ครับ มี นี่จะเปลี่ยนมาใหม่เปล่านี่โอ้น้ำมันเครื่อง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับ สวยงาม นี่ครับ นี่ ก็จะเป็นอีแตนทรงโคราชครับผม นี่ครับ จะเป็นโอ้ดูที่นั่งของเขาครับผม เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็จะเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผม นะครับชัดซี สีก็สวยอยู่นะนะครับ แต่ยังไม่ได้ถ้าเอาไปเก็บสีสักหน่อยก็สวยครับผม ตามสภาพครับผม นะครับอันนี้จะเป็น ไม้ นะครับ ประมาณนี้ครับผม ชัดซีชัดซี นี่อาจจะย้อนแสงหน่อยนะเดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมก่อนครับผม ฝาข้างก็ น่าจะเปิดได้อยู่ นี่ ตามนี้ครับผม นี่ครับ จะเป็นเฟรมไม้นะฮะ เนี่ย พื้นเป็นไม้ เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็ยางก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ตามสภาพครับผม สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จะเป็นคันซีตรงครับผมคันนี้ นี่ครับ เป็นซีตรง ไม่มีฝาท้าย ก็พอขับไปนาได้ครับผม อันนี้ก็พร้อมเครื่องยนต์เลยนะครับ สำหรับรถอีแตนคันนี้ นี่ครับ สภาพโดยรวมก็ สวยงามครับผม ราคาสบายกระเป๋าครับ สามหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาท เครื่องยนต์ก็สวยๆ นะครับ คันนี้นะ เกียร์เกียร์ จะประมาณนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า สอง หนึ่ง แปด สอง ครับผมนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ราคาพร้อมเครื่องยนต์เลยนะครับ สามหมื่น สองพันห้าร้อย บาทครับผม นะครับ ก็เจ้าของมาอยู่น่าจะลองแล้วนะครับ ใช้งานก็น่าจะปกติครับขับได้ปกติ นะครับ พวงมาลัยพวงมาลัย นี่ เป็นทรงโคราชครับผมเต็นท์นี่ ตามสภาพครับผม ครับ พวงมาลัยแต่งหรือเปล่านี่ นะครับ ประมาณนี้ครับสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า สอง หนึ่ง แปด สอง ครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับผม รองได้นิดนึงครับพอได้ค่าน้ำมันถ้าใครพร้อมจบนะครับ ราคาก็ ไม่แรง ไม่แรงมากครับผมพอดี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับผม